ครับ สวัสดีครับตามใจพีมครับ วันนี้พามากินอาหารญี่ปุ่นนะครับผมเฮ้ขนมโตเกียวนะครับผมนี่
คนนี้เอาแป้งมาปาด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 แล้วขาย
แป้งเอาแป้งปาด
ขนมโตเกียวนะครับผม
แป้งปาดบนเหล็ก
แป้งปาดบนเหล็กแล้วขาย
นี่มีปูอัดด้วยนะ ก็วันนี้นะครับผมที่จะกินก็คือใส่พริกเผาไก่หยองเนาะนี่อร่อยเลยแม่ค้าบอกบอกร้านบอกพิกัดได้เลยครับ
อยู่ท่าเทียบเรือปากบาราจ้า
ครับ
เวียนเวียนวนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้
พิกัด ใช่วน <laughs> เข้าใจพูดไหม
<laughs> วนวนเวียนเวียน
วนวนเวียนก็ราคาไม่แพงครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะหรือว่าขากลับ อยากจะกินแก้แก้เหนื่อยก็แวะกินได้นะครับผมราคาก็ไม่เกินห้าสิบบาทหรอก
กินนี้ยี่สิบบาทจ้า
ผมว่านะ อืมชิ้นนี้ยี่สิบบาทไหมอร่อยมาก บอกเลย ใครมาใครมาแล้วไม่กินขนมโตเกียวร้านนี้นะพลาด บอกเลยพลาดสุดๆเพราะว่าที่นี่อร่อยที่สุดแล้ว
พลาดค่ะพลาด ถือว่าพลาด อยู่เจ้าเดียว
นะครับผมมีเจ้าเดียว
ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
เห็นไหมเขายังยิ้มมีเสน่ห์เลย
<laughs>
นี่ขนาดกินรองท้องมาแล้วนะหิวจนน้ำตาน้ำลายไหลกันเลย <laughs> น้ำลายโอเค ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากเลยครับ ร้านหวาสูวะ
หวาสู้จ้า
หวะ หวะสุ ครับผม โอเค